สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นวันจันทร์ที่ หก มีนาคม ปี สองพันยี่สิบสาม เรามาดูผลบอลพรีเมียร์ลีก สองพันยี่สิบสอง-สองพันยี่สิบสาม ของเมื่อคืนนี้กันค่ะ เมื่อคืนนี้เป็นพรีเมียร์ลีกนัดที่ ยี่สิบหก ของฤดูกาล เจ้าป่า นอตติงแฮมฟอเรสต์ เปิดบ้านเสมอเอเวอร์ตันไป สอง ประตูต่อ สอง คู่ที่ สอง ลิเวอร์พูลเอาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปแบบถล่มทลายอย่างไม่น่าเชื่อเลยนะคะ เจ็ด ประตูต่อศูนย์ ทำให้ตารางคะแนนตอนนี้ที่ หนึ่ง อาร์เซนอล แข่ง ยี่สิบหก นัด ชนะ ยี่สิบ เสมอ สาม แพ้ สาม ได้ ห้าสิบเก้า เสีย ยี่สิบห้า มี หกสิบสาม คะแนน ที่ สอง แมนเชสเตอร์ซิตี้ แข่ง ยี่สิบหก ชนะ สิบแปด เสมอ สี่ แพ้ สี่ ได้ หกสิบหก เสีย ยี่สิบห้า มี ห้าสิบแปด คะแนน ที่ สาม แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แข่ง ยี่สิบห้า ชนะ สิบห้า เสมอ สี่ แพ้ หก ได้ สี่สิบเอ็ด เสีย สามสิบห้า มี สี่สิบเก้า คะแนน ที่ สี่ ท็อตแนมฮอตสเปอร์ แข่ง ยี่สิบหก นัด ชนะ สิบสี่ เสมอ สาม แพ้ เก้า ได้ สี่สิบหก เสีย สามสิบหก มี สี่สิบห้า คะแนน ที่ ห้า ลิเวอร์พูล แข่ง ยี่สิบห้า ชนะ สิบสอง เสมอ หก แพ้ เจ็ด ได้ สี่สิบเจ็ด เสีย ยี่สิบแปด มี สี่สิบสอง คะแนน ที่ หก นิวคาสเซิล แข่ง ยี่สิบสี่ นัด ชนะ สิบ เสมอ สิบเอ็ด แพ้ สาม ได้ สามสิบห้า เสีย สิบเจ็ด มี สี่สิบเอ็ด คะแนน ที่ เจ็ด ฟูลแลม แข่ง ยี่สิบห้า ชนะ สิบเอ็ด เสมอ หก แพ้ แปด ได้ สามสิบหก เสีย สามสิบเอ็ด มี สามสิบเก้า คะแนน ที่ แปด ไบรตัน แข่ง ยี่สิบสาม นัด ชนะ สิบเอ็ด เสมอ ห้า แพ้ เจ็ด ได้ สี่สิบสาม เสีย ยี่สิบเก้า มี สามสิบแปด คะแนน ที่ เก้า เบรนท์ฟอร์ด แข่ง ยี่สิบสาม นัด ชนะ แปด เสมอ สิบเอ็ด แพ้ สี่ ได้ สามสิบเจ็ด เสีย สามสิบ มี สามสิบห้า คะแนน ที่ สิบ เชลซี แข่ง ยี่สิบห้า ชนะ เก้า เสมอ เจ็ด แพ้ เก้า ได้ ยี่สิบสี่ เสีย ยี่สิบห้า มี สามสิบสี่ คะแนน ที่ สิบเอ็ด แอสตันวิลล่า แข่ง ยี่สิบห้า ชนะ สิบ เสมอ สี่ แพ้ สิบเอ็ด ได้ สามสิบเอ็ด เสีย สามสิบแปด มี สามสิบสี่ คะแนน ที่ สิบสอง คริสตัลพาเลซ แข่ง ยี่สิบห้า ชนะ หก เสมอ เก้า แพ้ สิบ ได้ ยี่สิบเอ็ด เสีย สามสิบสอง มี ยี่สิบเจ็ด คะแนน ที่ สิบสาม วูล์ฟแฮมป์ตัน แข่ง ยี่สิบหก ชนะ เจ็ด เสมอ หก แพ้ สิบสาม ได้ สิบเก้า เสีย สามสิบห้า มี ยี่สิบเจ็ด คะแนน ที่ สิบสี่ นอตติงแฮมฟอเรสต์ แข่ง ยี่สิบห้า ชนะ หก เสมอ แปด แพ้ สิบเอ็ด ได้ ยี่สิบ เสีย สี่สิบสี่ มี ยี่สิบหก คะแนน เรามาดูโซนท้ายตารางคะแนนกันค่ะ ที่ สิบแปด เอเวอร์ตัน แข่ง ยี่สิบหก ชนะ ห้า เสมอ เจ็ด แพ้ สิบสี่ ได้ สิบเก้า เสีย สามสิบแปด มี ยี่สิบสอง คะแนนค่ะ ลำดับที่ สิบเก้า เซาท์แฮมป์ตัน แข่ง ยี่สิบห้า ชนะ หก เสมอ สาม แพ้ สิบหก ได้ ยี่สิบ เสีย สี่สิบเอ็ด มี ยี่สิบเอ็ด คะแนน และลำดับสุดท้าย บอร์นมัธ แข่ง ยี่สิบห้า ชนะ ห้า เสมอ หก แพ้ สิบสี่ ได้ ยี่สิบสี่ เสีย ห้าสิบเอ็ด มี ยี่สิบเอ็ด คะแนนค่ะ และทั้งหมดนี้คือผลบอลพรีเมียร์ลีก สองพันยี่สิบสอง-สองพันยี่สิบสาม นัดที่ ยี่สิบหก พร้อมสรุปตารางคะแนน ณ วันที่ หก มีนาคม ปี สองพันยี่สิบสาม ค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ